อ๋อ
บางที่เนี่ยอาจจะแบบแข็งเพราะอะไรแห้งเพราะเข้าไปทำอบแห้งซะไปทำอะไรซะนั่นคือการแปรรูปไม่ทำครับ
แล้วทางนี้ทำไหม
เราเน้นเส้นสด
เส้นสดครับขอจะผลิตวันต่อวัน
อ๋อโอเค
วันต่อวัน
ก็คือผลิตออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปอบแห้งแล้วก็เก็บส่ง
ไม่ครับไม่
ไม่ค่ะ
อ๋อผมยังนึกภาพอย่างนั้นอยู่
ฮะ
อ๋อเราเส้นสดเลยค่ะเส้นสดเลยค่ะ
ฮะ เส้นสดเลย
ครับเป็นการผลิต
ตอนเป็นตราเสือก็สด
ใช่ครับ
สดค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องวิ่งส่ง
เป็น วิ่งส่ง
ผลิตบางทีเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงผลิตเป็นถึงนั่นเลยค่ะเพราะว่าต้องเช้าเช้าก็ต้อง
<laughs> อย่างนี้โรงงานก็หมุนทั้งวันทั้งคืน
ค่ะก็เป็นกะ
เอ่อก็ก็ต้องทำเป็นแบบเป็นช่วงจังหวะครับ
ช่วงช่วง
อืม
นะจังหวะโม่ข้าวก็ต้องอย่างอื่นต้องห้ามทำ
อืม
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็จังหวะนึ่ง
อืม
ก็นึ่งไป นะฮะพอนึ่งปุ๊บก็บรรจุเลย
อืม อืม
แล้วฝ่ายส่งก็อีกช่วงหนึ่งก็ส่งไป
บรรจุใส่อะไรเนี่ย
อันนั้นตอนนี้ของเส้นสยามเราจะบรรจุในถุงสูญญากาศนะคะแล้วก็เป็นกิโลกิโลเพื่อง่ายในเรื่องของ inventory
อืม เพราะฉะนั้นเส้นสดมันก็จะออกมาโทษนั้นนิ่มๆอย่างนี้เลย
ถูกนิ่มค่ะนิ่มอย่างนี้เลยค่ะ
นิ่มๆอย่างนี้เลยครับ
ใช่ไหมฮะ
นะคะ
อ่า
อ่า
อ่าเราสามารถ
นิ่มเหนียว
อ่าฮะ
ใช้ได้เลยครับ
บาง
อ่า
อ่าแค่ไปไปผ่านความร้อนนิดนึงก็ทานได้แล้ว
และคุณภาพน้ำมัน ก็ทานได้เลยค่ะ
ก็แทบจะไม่ต้อง คือมันเกือบจะคุกแล้วอ่ะเกือบจะ
ไม่ต้องอะไรมาก อ่า
ค่ะ
เกือบจะสมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับ ทุกทีมันสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็พูดง่ายๆสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
อาจจะผ่านความร้อนอีกนิดนึง
ถูกต้อง
ใช่ครับ
นะฮะจะไปลวกจะไปอะไรนิดหน่อย
จะไปเว็บหรืออะไรก็ได้เลยค่ะ
ผ่านนิดเดียว
นิดเดียวครับ
นิดเดียวค่ะ
มันไม่เหมือนเส้นแข็งๆที่
จะต้องไปแช่
ที่เราต้องไปแช่น้ำก่อน
ที่ไปแช่น้ำก่อน
น้ำ
แล้วค่อยไปลวก
แล้วค่อยไปลวก
แล้วค่อยไปผัดคุณสมบัติตรงนั้นก็จะ
อ่าฮะ
มันจะหายไปอ่ะ
หายไปแล้ว
โอ้มันหายไปอีกเยอะสิ
อีกเยอะครับ
ความสูญเสียของไอ้ตัวตัวไอ้ตัวคุณค่าอาหาร
ตัวคุณค่าทางอาหาร
คันค่าอาหารวิตามินต่างๆ
คุณค่าอาหารจะหาย
วิตามินต่างๆ
ที่อยู่ในข้าวเนี่ย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
มันหายไป
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างนี้เป็นเส้นสดอย่างเงี้ยมันก็จะได้ ชัดเจน
ได้ได้ feel ที่ว่าดีที่สุด
ได้
เราวัดยังไงคุณสมเกียรติเอาถามตรงตรงๆแบบคนก็จะถามว่า มันคุณค่ามันจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
วัด วัดเรื่อง feel
เอ่อเรื่องเรื่องคุณภาพ
คุณภาพใช่ไหมครับ
เอ่อวิตามินหรืออะไรสารอาหารอะไรเนี้ย
อ่ะอย่างอย่างเอาง่ายๆตัวน้ำมันน่ะนะคะ
อืม อืม
นะคะบางคนก็จะต้องไปลวกไปล้างทิ้งเพราะกลัวเรื่องน้ำมันแต่ตรงนี้ถ้าเป็นน้ำมันบริสุทธิ์แล้วไม่มันเกินไปคุณก็แค่เข้าไปอุ่นคุณทานได้เลยไม่ต้องไปลวกทิ้งเหมือนที่ทุกวันที่ที่
อืม ใช่ เออ เออ เออ
คนที่เขาห่วงใยวันมันไปอะไรเงี้ยน้ำมันหืน
ฮะ ฮะ ฮะ
อันนี้นะเราทานสดๆได้เลย
เออ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เล่าก็คือเรื่องที่มันเป็นของสดมาตลอด
ถูกต้อง
มาจากข้าวกรรมวิธีต่างๆก็
ถูกต้อง
ค่ะ คือนี่มันสุกอะ
จะแทบจะไม่มีอะไรพลิกแพลงจาก เจ็ดสิบปีที่แล้วเพียงแต่ใหญ่ขึ้น
ไม่มี ใช่ครับ
ค่ะ
เท่านั้นเอง
อืมใช่ครับ
แล้วก็ เราเราเขาเรียกอะไรเราพัฒนาให้มีเส้นที่มันมีเอกลักษณ์ของเราของเส้นสยามอย่างอันนี้ค่ะก็เป็นเส้นที่เส้น
ซึ่งจะไม่เคยเห็นในท้องตลาด
จะไม่มีค่ะในท้องตลาด
อืม
เราจะมีเครื่องจักรที่เราสามารถที่จะกำหนดให้เส้นของเราไซส์นี้
ใส่นี้เฉพาะ
แล้ว
เฉพาะเลย
เฉพาะเลยค่ะ
อ๋อสร้างบุคลิกให้กับเส้นก๋วยเตี๋ยวยัง
แล้วก็ กับเส้น
ใช่ครับ
ทำได้
ถูกต้องค่ะนะคะ
อ่ายังทำได้ครับ
อืม
อย่างเส้นอันนี้นะคะเราม้วนด้วยเครื่องจักรเลย
ฮะ เนี่ย
อย่างเส้นก๋วยจั๊บปกติต้องไปต้มลวกแล้วมันค่อยม้วนแต่นี่เป็นม้วนสำเร็จเลย
เอาเส้นเนี้ย อ่ะฮะ ใช่ อ๋อนี่ม้วนด้วยเครื่องจักรมา
ใช่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เอาผมนึกว่าคุณนิรมลนั่งม้วนอยู่เมื่อกี้นี้
อ๋อไม่ฮะอ่า
ไม่ค่ะเนี่ย
<laughs> นี่ม้วนมาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะใช้
ใช่ครับ
เลย
เครื่องจักรม้วนเลย
อ๋อ
ค่ะส่วนนี้เส้นแผ่นนะคะซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งก็
จะตัด
ทำก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่ลุยสวน
ลุยสวน
อืม
ลุยสวนหรือทำก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือทำอะไร
ลุยสวนนี่จะต้องจะต้องทานเลยถูกต้องไหมฮะท่าน
ต้องทานเลย
เพราะฉะนั้น
อ่าต้องทานเลยฮะ
เนี่ยแล้วก็มาทรมานผมเอามาแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวไม่เอา
อืม
หน้าเนอร์มาให้
เครื่องใช่ไหมครับ
โอ้โหขอบทานโทษค่ะ
<laughs> ได้ทานกันมาพูดเล่นครับครับนั่นก็คือคุณนิรมลกับคุณสมเกียรติจาก
โอ้โห
ไทยเจริญผลมาร์เก็ตติ้งนะครับแล้วก็จริงๆแล้วโรงงานไทยเจริญผลซึ่งอยู่มายั่งยืนนาน ทีเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกันผมอยากจะคุยกับทั้งสองท่านด้วยว่าทำไมยังทำธุรกิจเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่คิดว่ามันจะไปอีกไกลแค่ไหนเพราะว่าโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ถ้าเกิดคนยังกินก๋วยเตี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยวไทยไหมยังมีอีกหลายประเภทในโลกนี้ที่ต้องแข่งขันกันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อครับสองของ KonThaiKhemKheang ผมยังอยู่กับคุณนิรมล ทิรานนท์และคุณสมเกียรติเบ็ญจสุพัฒนนันท์นะครับ ผมต้องถามทั้งสองท่าน เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องเส้นอะไรต่างๆนานามากมาย แต่ว่าผมรู้ว่าคนไทยเดี๋ยวนี้ กินอาหารอิตาเลียน
ค่ะ
<laughs> ครับ
กินราเมงตามญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็อีกเกาหลี
เกาหลี เกาหลี
แล้วก็มีอีกหลายเส้นที่มันกำลังเข้ามาต่อสู้เนี่ยไอ้แต่ละเส้นมันผิดกันยังไงเอางี้ก่อน
เวียดนาม
production ก่อน
อ่าแต่ละเส้นเนี่ย
พาสต้ามันทำจาก
เอ่อส่วนมากเนี่ยแป้งพาสต้าหรืออะไรพวกนี้จะทำมาจากแป้งสาลีทั้งนั้น
แป้งสาลี
ใช่ครับ
ฮะ
อย่างพวกเอ่ออุด้งพวกอะไรพวกนี้จะมีส่วนของแป้งข้าวเจ้านี่น้อยก็จะเป็นแป้งสาลีผสมเยอะ
อืม อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนการ
คือแต่ละคนก็จะมีสูตรของเขา
มีสูตรของเขาโดยเฉพาะของเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ย
อ่า
ถ้าเน้นจริงๆจากข้าวจริงๆข้าวเจ้าของบ้านเราซึ่งมี
ข้าวเจ้าของบ้านเรา
มันก็จะผิดกัน
คุณสมบัติที่ดี
แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมผมถามเล่นๆนะ
ค่ะ
เส้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน้าตาเหมือนเส้นพาสต้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เอาไปกินเป็นสปาเกตตี้ได้ไหม
ค่ะ โอ้โหนี่
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะเมื่อเร็ว
อร่อยกว่าด้วยซ้ำ
เมื่ออย่าง
อ่า
อืม
อย่างเส้นสปาเกตตี้เขายังมาทำอะไรเคยกินไหมฮะปลาเค็มปลาสลิด
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็เรา
อ่า
ทำไมเขา
ก็ปรับมา
อ่า
ปรับนี้
กับอาหารไทยราดหน้า
ก็มาหาไทยครับ
ใช่
ลงไปเพราะเส้นก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
ทำไมเรา ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าราดหน้าซอสมะเขือซอสเนื้อ
ใช
อ่าราดลง
่
ถ้าทดลองกัน
ไปเลย ครับ
มันก็จะทำให้ขยายไปได้อีก
ค่ะ ทำเป็นอุกะแตงหรืออะไรก็ได้
ใช่ครับ
เพราะผมถามทั้งสองท่านท่านก็ต้องบอกว่าเส้นท่านดีกว่า
อ่า
<laughs> มัน ลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมถามผมถามอีกนิดนึงก็คือว่าบางร้านในเมืองไทยเองเนี่ยเขาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเองในร้าน
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขายซึ่งน้อยเลยนะ
ครับ
ค่ะ
มันผิดกับญี่ปุ่นซึ่งร้านราเมงเนี่ย ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นหลายๆรุ่นเนี่ยร้านเขาเนี่ยก็จะทำเส้นเฉพาะขายวันนั้นน่ะ
สดๆเลย
ครับ
ทำเอง
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่มันเป็นเชิง แมสหน่อย
Yes
อ่า
อุตสาหกรรมขึ้นมาหน่อยอย่างเนี้ยก็คือ
ค่ะ
อ่า
กึ่งกึ่งละ
ค่ะ
โลกมันจะไปทางไหนคุณนิรมล
ค่ะ คือถ้าพูดถึงนะเส้นสยามตรงนี้เรากำลังจะผลิตให้ตรงกับผู้ประกอบการหรือร้านที่เขาต้องการ
อืม อืม
ว่าเขาต้องการเอกลักษณ์ของเขาเป็นอย่างนี้งี้ ของเขาจะต้องบางหรือเขาต้องหนาหรือต้องนุ่มยังไงเราเครื่องจักรเราสามารถผลิตได้นะคะ
อืม อืม หมายความว่าไง
หมายความว่าอย่างบางบางบางเจ้าที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาต้องการ
อ่ามันก็มีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่ใช่เหรอ
มัน
เส้นหมี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งของเราเส้นหมี่สด
เส้นเล็กก็จะเส้นเล็กก็อีกแบบหนึ่ง
อ่า
นะครับและเส้นใหญ่นี่ก็คือจะต่างกับเขาเลย
และ และไอ้เส้นนี้คือเส้นอะไร
นี่ก็คือมา
กึ่งเล็กกึ่งใหญ่
เราเรียกว่าเส้นเตี๋ยวนะคะ
เส้นเตี๋ยว
เส้นเตี๋ยวครับ
นะคะ
อ่า
อ่ะอย่างเงี้ยนะเราผลิตมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์
อ่า
ซึ่งร้านเอ่ออาหารหรือยุคใหม่สามารถไปผัดเค็มหรือทำเหมือนพาสต้านะคะ
อืม หมายความว่าเส้นอย่างเงี้ยคุณนิรมลสามารถผลิตได้จากเครื่องจักรของคุณนิรมล
ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งไม่เป็น standard เส้นหมี่เส้นเล็ก เส้นใหญ่เท่าอย่างโรงงานอื่น
ค่ะ ที่อยู่ใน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 ท้องตลาดไม่มี
ไม่เหมือน
ไม่มี
ค่ะ
ไม่เหมือน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมันแปลกไง
ถูกต้องแล้วความของเราเนี่ยความหนาหรือบาง จริงๆเราเราเน้นความบางและเหนียวนุ่มนะคะแต่บางเอ่อบางร้านอาหารบางที่เขาต้องการความหนาอีกแบบนึงเพราะการผัดแต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน
อืม เพราะฉะนั้นคุณนิรมลก็พูดง่ายว่า เออไม่ได้ทำ mass คุณสมเกียรติคุณนิรมลไม่ได้ทำ mass คือหมายความว่าถ้าผมบอกว่าสมมตินะ
ค่ะ
ผมเป็นพวกเชฟระดับโลกสามารถและอยากได้เส้นก๋วยเตี๋ยวที่บอกว่าผมจะวัดไปให้เลยว่าขนาดนี้ขนาดนี้บางหนาขนาด นี้
by order ครับ
บายทำได้
By order
ได้ครับ
ค่ะ
อ๋อโอ้นี่ตรงตามตลาดโลกในโลกเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องทำ
ได้ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เป็นนิช
คำแมอะไรนะ mass
เป็น
อ่า
customization
ใช่ใช่
ฮะ
คือทำได้เยอะแต่ทำ
ใช่ customize ค่ะ
customize ให้
ใช่ อันนี้มีเหมือนกันนะลูกค้าเราระบุมา
อืม
แล้วจะเป็นเขาเรียกเป็นเฉพาะของร้านร้านเขา
เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาเลย
ร้านนี้จะต้องเป็น
เอกลักษณ์ของร้าน
อ่าของเขา
ไซส์ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องของเราโดยมาตรฐาน
เขา เออ
หนึ่งจุดห้า ของเขาอาจจะ
เออ
สองจุดห้า เป็นเรื่องเอกลักษณ์เขา แล้วก็
อ๋อนี่คือความแตกต่างในเรื่องของการ
ของ
ใช่ครับ
ผลิต
ใช่ค่ะ
นอกจากวัตถุดิบอะไรต่างๆที่เราชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้คือตัวหน้าตาของตัวเส้น หรือความหนาหรือคุณสมบัติของแต่ละร้าน
อืม แล้วเอาเส้นสยามไปติดด้วยป่ะ
แน่นอนแน่นอน
ครับอืม
<laughs> แน่นอนค่ะ
แต่ร้านไหนใช้ก็จะเอาเอาเอานี่ไปติดให้เขาด้วย
จะติด ค่ะ เรา
อืม
อ่าว่าได้ใช้จริง
ต้องการส่ง เราต้องการส่งเสริมคำว่าสยามประเทศไทย
แต่มันแข่งกันได้ไหมล่ะคุณนิรมล มันก็มันก็โอเคผมก็เข้าใจแล้วนะผมเห็นแล้วมันเป็นของ
ว่า
ที่มีคุณภาพแล้วก็มีมีอะไรที่มันเสนอที่แตกต่างคนอื่น แต่ทั้งโลกก็ คนกินก๋วยเตี๋ยวก็ยังกินก๋วยเตี๋ยวคนจะกินราเมงคนจะกินเกาหลีคนจะ คุณนิรมลจะสู้เขาไหวเหรอ
ถ้าพูดถึงเรื่องต้นทุนนะคะต้นทุนของตัวในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้นทุนของเรานี่
อืมอืม
ๆน้อยนิด
น้อยมากอะนะคะ
ในชามหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอย่างคุณจุลนันท์ทำไมเรากินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเท่านี้ได้
อืมอืม
ถ้าคุณไปกินพาสต้าคุณจะเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม เออ
อันนี้เราก็พยายามให้เราส่งเสริมคนไทยให้มาเรียกว่าใช้ของไทยอะ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วทุกวันนี้ข้าวที่เราส่งออกไปบางครั้งเราก็โดนอเมริกาหรือโดนคนอื่นแบนตีเรากลับว่าไม่ไม่ได้คุณภาพจริงๆของเรามีคุณภาพที่ดีแต่พอไปอยู่ที่นู่นอาจจะมีการบิดพริ้วหรือไงเราก็ไม่ทราบ
อืม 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 อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมถ้า ส่งออกได้เราก็ต้องสร้างในนามแบรนด์ของเรา
อืม
นะคะไม่ใช่ว่า
อืม
ส่งไปแล้วเขาจะไปทำอะไรที่ไม่ใช่แล้วแต่ว่าบอกว่ามาจากประเทศไทยเพราะฉะนั้นของเราต้องไปด้วยตัวเราเอง
อืม อืม อืม
และและกลับมาในเรื่องเส้นของเราเราก็ต้องเป็นสูตรแป้งข้าวเจ้าของเรา
อืม อืม
แล้วก็ข้าวในประเทศไทยเราเท่านั้น
จะจะจะให้เขาพิสูจน์ไงต้องให้เขากินใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องต้องให้กินต้องให้กินเลย
ถูกต้องครับ
อืม
ต้องลอง
ไม่มีมันไม่มีทางทำอย่างอื่นนะละอาหารเนี่ย
ใช่ครับอืม
ใช่คือกุ๊กนี่ฮะ
ฮะเพราะมองเอาพูดกันตรงๆมองรูปลักษณ์ก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะเออใช่ไหม
อ่าก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันใช่ครับ
เชฟนี่เขาจะรู้เลยเชฟเขาจะรู้
อ่า
อ่าอ่าใช่
ทันทีเลยเขาผัดปุ๊บเขาจะรู้แล้วแล้ว
อ่าเขาอ่าคนที่เชฟเนี่ย
เชฟนี่เชฟนี่เขาหยิบหยิบ
หยิบ
หยิบปั๊บเขา
หยิบ
ปั๊บรู้
ก็รู้แล้ว
ปั๊บเข้า
เลย
อ่าเมื่อกี้ผมก็ไม่ใช่เชฟเชฟเลยผม
ปากปุ๊บเขาทานได้
หยิบแล้วบางไหมคะ
หยิบ หยิบแล้วรู้สึกเลยว่าเออมัน
แล้วดำมันน้ำ
มันแปลกกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอื่น
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ารู้เลยรู้เลย
นะจับความ
เออเออเมื่อกี้แอบจับดูเนี่ยเออ
เออ สัมผัส เออ
รู้รู้ว่าผิด
ค่ะ แล้วลองไปแตะที่ลิ้นสิคะ
อืมหลังๆนี่ทำรายการชิมอาหารเยอะก็เลยพอเริ่มเริ่มมีความรู้บ้างไม่ค่อยมีอะไรรู้เลยหรอกแต่ว่า
โอ้โหเดี๋ยวเรียนเชิญ โอ้ ถ้าไปที่โรงงานพอออกมานี่มันจะหอมเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่ไหลผ่านมาหอมมาก
เขาบอกว่าของธรรมชาติคือของที่มาจากธรรมชาติเนี่ยทำแล้วมันจะไม่มีกลิ่นของ
ค่ะ
สิ่งเจือปน
จริง ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าเราถ้าเราไปเจือปนอะไรมากมายกลิ่นนั้นมันก็จะไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
มันก็จะเบี่ยงเบนไปแล้ว
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าเรามาจากข้าวเนี่ยแม้แต่เรานึ่งออกมาเนี่ยเหมือนเราหุงข้าวแล้วถ้า
ค่ะ
อืม
เราหุงด้วยข้าวหอมที่แท้ๆมันจะมีกลิ่นข้าวหอมออกมา
แล้วมันจะกลิ่นกลิ่นข้าวหอมออกมา
จะหอม
ฮะ
ก็เหมือนกับเราตั้งหม้อข้าวสมัยก่อนนะ
แต่อย่าบอกก๋วยเตี๋ยว ฮะ
ถูกต้อง
เตาถ่านอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับฮะ
อ่า
เออมัน
ใช่ครับ
พูดถึงเตานะ
จะหอม
พูดถึงเตาเรา
เออ
เตานี่เราใช้
ก็ยังใช้เป็นเตาไม้
เราใช้ไม้นะคะ
ใช้ไม้ใน
อ๋
เรากรีนหมดนะ
การ
อ
คะใช้ไม้ในการหุง
ไม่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 ใช้น้ำมันเตาไม่ใช้แก๊ส
ไม่เราใช้
โอเค
ไม่ใช้อะไร
ไม้
งั้นก็ก็ชัดขึ้น
ครับผม
กรีน
ฮะ
ครับ
เลยค่ะ
ก็โดยที่ว่าเอาเอาไม้จากพวกกิ่งไม้ที่เขาไม่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารับรับซื้อเข้ามา
แล้ว กิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ย กิ่งไม้
อืม
ไม่ให้เขาไปทิ้งเรี่ยราดไม่ไปอะไร
ที่เขาทิ้ง
อืมอืม
เก็บเข้ามา
เพราะฉะนั้นเป็นเตาไม้ด้วย
เป็นเตาไม้กรี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการก็แทบจะเรียกว่ากลับไปสมัยเจ็ด
นเลย กรีนเลย
อ่า
สิบปีที่
กรีนค่ะ
อ่าเป็นการคลุก
แล้วเลย
กรีน
เฉยๆ
ฮะ
เลยค่ะ
อ่า
เพียงแต่ทำสเกลที่มันใหญ่ขึ้น
แต่สเกลมันใหญ่แค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ครับผม
ส่งการส่งผมผมสงสัยเพราะเส้นสด ส่งทุกวัน
ทำทุกวัน
ทำทุกวันเลย
แต่ขอให้ให้มีออเดอร์มา
ทำทุกวันส่งทุกวันนะว่ะมันอยู่ได้กี่วันเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยอยู่ได้ประมาณ ไม่เกินสามวัน สองวันเนี่ยถือว่าดีแล้ว
อืมดีที่สุดก็คือ
สามสองวัน
ขายวันนี้
ขายวันนี้พรุ่งนี้ต้องทาน
ลวกวันนี้ขายให้ลูกค้า
คือทำวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ทำ
เออ อ่าพรุ่งนี้ทำอาหารให้เลี้ยงเออกินข้าวขายจบ
หาทำอาหารโอเค หา จบ
ก็วันต่อวันก็คือ
ค่ะ
ครับผม
วันข้ามวันไป
อาจจะไว้ได้ก็คือเอาไปไว้ตู้เย็นบ้างก็ยังพอได้อีกวันหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่าสารเนี่ยเราจะไม่ใส่เราจะไม่ปรุงแต่งเข้าไปเยอะ
อืมมันก็เหมือนกับข้าวอะนะ
ข้าวแหละครับไม่ต้องมีปรุงแต่ง
เออเหมือนเรากินข้าวถ้วยหนึ่งอะเนี่ยกิน
คือถ้าถ้าหุงข้าวเรา
หุง
ข้าว
อาจจะเก็บ
ข้าวทิ้งไว้ใน
เหลือข้าว
ค้างคืน
หม้ออ่
เออ
ได้สักวันหนึ่ง
าได้แค่นั้นแหละครับ
ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ
อ่าโอเค
แต่การคืนของเส้นเรายังอยู่ในสภาพเหมือนเดิม
นิ่งอยู่เหมือนเดิม
อืมอืมอืม
บางคนเขายังห่วงว่าถ้าเข้าแล้วมันจะเป็นไงมัน
แข็ง
อืม
เหมือน
ไหม
อืมอ่ะมันก็ธรรมดา
ไม่
อืมครับ
ใช่
แต่ถ้าของกินของสดถ้าวันแรกมันก็ดีที่สุด
อ่าอันนี้ก็เลยเรา
ค่ะ
แต่
ต้อง เน้นเรื่องคุณภาพข้าว
อืม
เอาข้าวกี่พันมาเอาข้าวพันไหนมาเพื่อจะมาใช้ในการ
อืม อืม เฉพาะไหมต้องเป็นข้าวข้าวเมื่อกี้ข้าว
เฉพาะครับ ต้องเฉพาะ ต้องเป็นข้าวนาปีครับ
ข้าวนาปี
อย่างเดียว
อ่า
นาปังนี่ไม่เหมาะเลยครับ
โอเคมันก็ดีที่สุด
ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมถามเนี่ยเรื่องส่งเนี่ยผมถามต่อว่า ถ้ามันไม่กี่เจ้าในกรุงเทพหรือคุณวิ่งอยู่ทั่วกรุงเทพเนี่ยมันก็น่าจะขายได้
ค่ะ
แล้วถ้าส่งไกลๆทำยังไงคุณนิรมล
คือตอนนี้นะคะที่เรามาขยายฐาน
อืม
ลูกค้าหรือต่างๆ
อืม
ก็ตรงศูนย์ส่งก็จะอยู่ที่ออฟฟิศนิรมลที่สีลมบางรักซึ่งเป็น
อืม
business center
อืมอืม
นะคะเราก็จะมีเป็นศูนย์ส่ง
แล้วรถรถไปขึ้นระบินบ้างไหมเนี่ย
ไปเลย ขึ้นเรือบินนี่คงเร็วๆนี้คือคิด
ค
<laughs>
ว่า
งคงอนาคตนะครับ
อนาคตเรา
ฮะ
เพราะว่าเรากำลังพัฒนาถึงเรื่องการที่ว่าจะส่งให้ไกลขึ้นจะทำ
ค่ะ
อืม
ยังไง
ค่ะ
นี่ผมเป็นห่วงไง
โดยที่ไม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 ่ต้องมานั่งปรุงแต่งอะไรมันเข้าไป
เรากำลัง
เพื่อให้มันเสียรสชาติ
คือพูดตรงๆนะในกรุงเทพนี่ก็เหนื่อยแล้วนะข้ามเมืองเนี่ย
ถูกต้องครับ
เพราะรถติด
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่าแต่ก็ถ้าในกรุงเทพนี่โอเคอยู่แล้ว
อืมผมผมถึงถามถามทั้งสองท่านไงว่าอยากเป็นเส้นสยามเนี่ยคุณนิรมลอยากไปขายต่างประเทศเนี่ย
อ่าโอเคอยู่แล้ว
มีค่ะคง
ความท้าทายมันคือตรงนี้ใช่ไหม
มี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 แน่นอนเราต้องการเข้าสู่ระดับสากล
อ่า
เออ
นอกจากเข้มแข็งในประเทศไทยเราต้องไปโตในนะคะ
แต่ความท้าทายในการผลิตที่มันจะทำให้มันสดตลอดเนี่ย จะทำยังไง
ก็สำหรับ
ต่างประเทศนะคะ
ต่างประเทศอืม
ต่างประเทศใช่ไหมครับ ก็โดยที่ว่าอาจจะมีการพัฒนาเครื่องจักรบางตัวเนี่ย เข้าไป แล้วโดยที่ว่าทำวัตถุเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเอ่อวัตถุดิบ
อ๋อ อืม คือพูดง่ายไม่ยอมใส่สาร
ไม่แล้วส่งไปเลย
อะไรนะสารกันบูดไม่ยอมใส่เด็ดขาด
อ่าฮะฮะเราจะไม่
คือเราทำเอ่อเขาเรียกว่าตัวเครื่องจักร
เหมือนแบรนด์อย่างอื่นที่เขาส่งเข้ามาเมืองไทยเรา
อืมอืม
ใช่ไหมครับก็จะมีเครื่องจักรมีเหมือนกัน
อืมเขาส่งมาอย่างนี้ เส้นเส้นเส้นอื่นมีไหม
เส้นอื่นยังไม่เห็นครับยังครับ
ยังนะส่วนใหญ่มามาอบแห้งทั้งนั้นเลยที่ผมเห็นน่ะ
มาเป็นอ่าส่วนมากจะเป็นอบแห้งไปแต่เราพยายามเนี่ยจะติดต่อทางอย่างคนไทยที่นู่นบ้างอะไร
อืม
อ่า
บ้างถ้าคุณเนี่ย
อืม
มีความพร้อมที่จะทำ
อืม
เราส่งตรงนี้ขึ้นไป
ฮะ
แล้วก็วัตถุดิบก็คือข้าวที่เราปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
ส่งไป
แล้วเข้าไปผลิตที่นู่น
อืม
ไปผลิตที่นู่นเลย
เราจะสร้างเครื่องจักร
อ๋อเพราะฉะนั้นสูตรลับแล้วก็ยังอยู่กับ
อ่า
อ่
เรา
ยังอยู่กับเราครับอ่า
าเราจะสร้างเครื่องจักรที่เป็นโมเดลแบบแบบของต้นแบบของ
อ่า
ฮะ
เราแต่ว่าเป็นโมเดลที่ไม่ต้องใหญ่มาก
ฮะ อืม
แมทเล็ก
อย่าง อย่างไปญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้มีความต้องการที่โตเกียวติดต่อมาก็เลยบอกเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนเราทำเครื่องจักร
อืม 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 อืม
ๆขอทดสอบให้ได้สมบูรณ์ก่อน
ที่เป็นโมเดลแล้วให้คนไทยที่อื
อ ม
ยู่ที่นั่นหรือเรียนหนังสือที่นั่นคุณก็ไปทำอุตสาหกรรมใน